สวัสดีครับ ก็อยู่กับ หนึ่งแปด VIP นะครับท่านผู้ชมกับหน้าค่าย สามแปดแปด Go นะท่านผู้ชม หมายแรกเป็นที่แดงครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะ มาดูว่าจะมาหรือเปล่า จังหวะนี้ ขอแบบว่าสวยๆ งามๆไปเลยนะครับ แจมๆมะ เก้ากับหก รอดไหม ปังกงงเข้าไป อื้อหือสวยงามเลยครับท่านผู้ชม ลุยต่อ มาดูว่าจะมาหรือเปล่า กับหมายที่สอง น้ำเงินเลยไหมแม่นี้ ลองย้ายที่น้ำเงินดูนะครับ มีเก้ากับกงเราแค่สี่เขาหนึ่งเข้าไป โอ้โหเขาเก้าเลยว่ะ ไม่รอดนะไม้นี้นะ ไม่รอดครับ น่าจะตัดได้แล้วนะไม้นี้นะ สามเค ครับ สามจุดสามเค ต้องตัดได้ละจังหวะนี้ มาหรือเปล่า เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> มันหลับ dealer หลับเออไอหมอนี่หลับเราเก้านะ อือหือสวยงามนะครับท่านผู้ชม นึกว่าค้างจริงๆ dealer มันนั่งหลับ <laughs> อีกทีครับท่านผู้ชม ย้ายที่แดงเบาๆ มาหรือเปล่าจังหวะนี้ อืมอ่ะแยกย้ายครับท่านผู้ชม โอเค แจมอยู่นะครับ เอา หลับอีกแล้ว อ่ะแยกย้ายแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ